รู้ไหมครับว่าในยุคจีนโบราณเนี่ยทำไมผู้หญิงสมัยราชวงศ์ชิงเขาต้องใส่อะไรสักอย่างหนึ่งที่ใหญ่ๆอยู่บนหัวแล้วก็มีดอกไม้มีเครื่องประดับนะครับผมจริงๆสิ่งนั้นจะเรียกว่าตาลาชื่อนะครับและไม่ได้มีมาแบบตั้งแต่ต้นนะครับเพิ่งมีตอนช่วงปลายราชวงศ์ชิงสมัยซูสีไทเฮานะครับ เหตุผลที่ซูสีไทเฮาอยากให้มันมีเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือทำให้ผมของตัวเองดูตกต่ำ สองก็คือสามารถใส่เครื่องประดับไว้บนหัวเยอะเพื่อแสดงถึงความรวยของตัวเองนะครับผม โดยก่อนหน้านั้นนะครับผู้หญิงชาวแมนจูเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใส่ต้าลาชื่อนะครับ อย่างมากก็คือทำผมเหลียงป่าโถนะครับที่มันจะเป็นตัวเล็กๆอยู่บนหัวนะครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นของราชวงศ์ชิงเนี่ยบนหัวก็จะไม่ค่อยมีเครื่องประดับอะไรนะครับผมเขาก็จะใส่แค่ดอกไม้ไว้ประดับสวยงามนะครับ จนต่อมาในช่วงราชวงศ์ชิงช่วงกลางนะครับเขาก็ถึงจะใส่เครื่องประดับมากขึ้นเพราะว่าเขารวยมากขึ้นนะครับแต่ว่าที่มันใส่แบบเวอร์เวอร์อลังอลังนะครับคือช่วงปลายราชวงศ์ชิงนั่นเองนะครับ อยากรู้อะไรแบบนี้อีกไหมครับคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ